สวัสดีจ้า เช้านี้มาออกกำลังกายกับแม่รัตน์นะคะ อากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 8 โมงแล้วแหละ เกือบจะ 8 โมง เดินไปเดินมั่งวิ่งมั่ง
นี่เราไปทางซ้ายทางขวา ทางซ้ายจะไปภูเขาหญ้า ถ้าทางขวามันจะไม่ได้ไปไหนเลย มันจะยาว นี่ถ้ามาตั้งแต่ 6 โมงแดดยังไม่ออก โอ้โห สุดยอดเลย บังเอิญ บังเอิญตื่นกันไม่รอด เด็กๆ ชอบ มันมีตัวอะไรแบบนั้น โอ้ ยืนเรียงเป็นแถวเลย น้ำลง หญ้าขึ้นแล้ว นี่ถ้าน้ำขึ้นแบบ น้ำขึ้นสักครึ่งหนึ่งนี่สวยเลยเนาะ
นี่วิ่งช้ามากเลยนะคะเพื่อนๆ คือวิ่งไปชมวิวไป
อีก 1 กิโลถึงภูเขาหญ้า
บรรยากาศสองข้างทาง
วิ่งเบาๆ วิ่งแบบขี้เกียจ ที่ดินกองทัพอากาศ เราจะไปภูเขาหญ้ากันแล้ว นี่เป็นวัดหงาว เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวไปภูเขาหญ้าก่อน โอ้ แดดร้อนเลย 8 โมงกว่า วิ่งรับวิตามินดี ด้านนี้ก็ภูเขา พระอาทิตย์กำลังอยู่ตรงสันภูเขาพอดี ยังมีหมอกให้เห็นอยู่ ถ้ามาเช้ากว่านี้จะเยอะมากเลยหมอก วิ่งไปก็จะได้ยินเสียงหอบไป เพราะว่าเราไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าเราหอบมันไว้ มันก็เลยไม่เหนื่อย <laughs> สดชื่นมาก แดดกำลังดีพอดี แดดร้อนๆก็ไม่สู้ โอ้ พอไปถึงข้างบนเดี๋ยวไปถ่ายรูป เราถึงยอดแล้วนะ เนาะ มีคนเดินขึ้นเหมือนกันแหละนะ แต่เป็นเขาที่ต่ำกว่าเพื่อน <coughs> เนี่ย วันก่อนแม่รัตน์เดินขึ้นตรงนี้แล้ว เขาด้านซ้าย เดี๋ยววันนี้แม่รัตน์จะไปอีกเขาหนึ่ง ไปอีกลูกหนึ่ง ลูกที่สูงที่สุด เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปเที่ยว โอ้ย กาก็เยอะ บรรยากาศดีๆ ใครมาจังหวัดระนองแนะนำให้มาเที่ยวภูเขาหญ้า สวยมาก ถ้าจะให้ดีนะ มาแต่ 6 โมงเช้า จะเห็นหมอก เห็นหมอกอยู่บนสันของเขาเลย เนี่ย ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่บางๆ มีวัว อุ้ย วัวเยอะเลย อันนี้วัวของชาวบ้านหรือว่าของทหารนะ
ชาวบ้าน
ว้าว
นกกระยาง
ไหน
นั่นไง อยู่กับบัว
อ๋อ
นกกระยางขาว
อ๋อ มองไป
หลายตัว
ห้อยรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกินอันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยเม็ดสุกของเขา เดี๋ยวแม่รัตน์จะกินให้ดูนะ เนี่ย หวานหวานอร่อย อร่อย เดี๋ยวต้องรอให้เขาแตกนะ แต่ว่าสุกแล้วก็แตก อร่อยได้กินแล้ว อุ้ยระลึกถึง ย้อนกลับไปตอนเด็กเมื่อตอนอายุ 10 กว่าปี ตอนนี้เราก็ยังอยู่ช่วงวัยรุ่นอยู่เหมือนกัน วัยรุ่นวัยรุ่น เยอะมากเลยดอกสีม่วง แต่ไม่รู้จักชื่อลืมชื่อเข้าไปแล้วอ่ะ เพื่อนๆพอจะนึกออกไหมว่าดอกอะไร เนี่ย เยอะมากเลยนู้น สวยงามมากอะค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคน โอ้เดี๋ยวจะให้ทุกคนเห็นว่า